ครับสวัสดีครับผมผู้อำนวยการมานพนะครับเป็นผู้อำนวยการภาคฝ่ายขยายงานนะครับของบริษัทกรุงไทยซ่าครับ
ครับสวัสดีครับผมบอสเขาใหญ่นะครับเป็นเจ้าของเพจที่นี่เขาใหญ่ครับเป็นเพจข่าวพื้นที่เขาใหญ่ปากช่อง
ปีก็จะมีโอกาสนะครับมาสัมภาษณ์คุณบอสหรือว่าที่นี่เขาใหญ่นะครับเจ้าของเพจชื่อดังในอำเภอปากช่องนะครับ ซึ่งคุณบอสเองนะครับปกติก็ทำหน้าที่ทำข่าวอยู่แล้วนะครับนะทำข่าวในเรื่องของผู้ประสบภัยอุบัติเหตุต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งลงข่าวนะที่นี่เขาใหญ่นะครับลงข่าวทุกๆวันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับคุณบอสก็ได้ตัดสินใจนะครับมาร่วมงานกับบริษัทกรุงไทยซ่าโดยเป็นที่ปรึกษานะครับแนะนำนะครับวางแผนทางการเงินให้กับลูกค้านะครับซึ่งอยากจะทราบที่มาที่ไปนะครับของคุณบอสเองเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจนะครับเข้ามาสมัครสอบเป็นตัวแทนในบริษัทกรุงไทยซ่านะครับเชิญครับ
ครับประสบกับตัวเองครับครอบครัวพี่สาวครับพี่สาวได้เข้าโรงพยาบาล
ไม่เป็นไร ครับ
กระทันหันก็ได้ดูแลจากไทยแอคซ่าได้ความคุ้มครองได้ เบิกค่ารักษาพยาบาลอะไรครบถ้วน ก็หลักแสนครับ
ถ้าไม่มีเงินรักษาพยาบาลก็
ใช่ครับ
ลำบากเลย
ไม่มีเงินก็ลำบากเหมือนกันครับทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจทำประกันชีวิตของเป็นลูกค้าของไทยแอคซ่า
อ๋อก็คือเห็นพี่สาวเจ็บป่วยแล้วก็ได้คุ้มครองมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลมอง
ใช่ ได้ประโยชน์ตรงนั้นอย่างเต็ม ที่
แต่ที่ว่าพี่สาวเองก็ไม่เดือดร้อนนะจากค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล
ไม่เดือดร้อนครับ ใช่
ที่หมดเป็นแสน
ใช่ครับ
นะ
ผมก็เลยตัดสินใจทำเป็นลูกค้าของไทยแอคซ่ามา2 ปีแล้วครับ
ครับ
จากนั้นตัวผมเองก็ประสบอุบัติเหตุเช่นกัน
ครับ
ก็ได้ซุ่มซ่ามไปเตะหินครับ เล็บหลุดก็ตกใจว่าหมอต้องผ่าเล็บเราโอ้และค่าใช้จ่ายล่ะ
เล็บหลุด ครับ
แล้วก็ชื่นใจขึ้นเพราะว่าเบิกได้
ครับ อ๋อ
ครับทำมา2 ปีแล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดตัดเล็บรักษาล้างแผลอะไรก็อยู่
ต้องถอดเล็บ
ใช่ครับถอดเล็บอยู่ประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
ค่าใช้จ่ายก็20,000 กว่าบาท ซึ่งมันก็ save การเงินของครอบผมอยาก เอาประโยชน์ตรงนี้ มาบอกต่อกับคนที่ผมรักหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัวญาติพี่น้อง มัน
ให้ทุกคนได้ประโยชน์
ให้ทุกคนได้ประโยชน์ครับ
มองเห็นคุณค่าถึงความสำคัญ
ใช่มองเห็นคุณค่าถึงความสำคัญในการทำประกันชีวิตซึ่งมันไม่ได้อยู่ในหัว
ครับ
ว่าเราจะต้องทำนะอะไรเงี้ยแต่พอเราได้ประโยชน์กับมันจริง
ก็เลยอยากให้ทุกคนที่เราได้ รู้จัก
ๆใช่ครับซึ่งตอนที่เราเคลมเนี่ยตอนที่เราได้การดูแลของบริษัทเราก็ได้มีความรู้สึกดีๆครับ
อ๋อครับ
เราก็อยากเอาความรู้สึกดีๆของเราที่เราได้ ก็สำหรับผมนะครับก็มองเห็นคุณค่าประโยชน์ของการทำประกันชีวิต สำคัญครับ
จากเหตุการณ์จริง
จากเหตุการณ์จริงกับตัวเราใช่
ที่เกิดกับชีวิตจริง ตัวเรา
ถามว่าถ้าเราไม่มีประกันเรามีเงิน support ไหมก็มี
ครับ
แต่เรารู้จักคนเยอะเราก็อยากจะแนะนำให้คนที่เรารู้จักที่สนิทกับเราได้ ได้รู้เกี่ยวกับประกันชีวิตให้มันละเอียดให้มันเข้าใจมากขึ้น
ครับ
เพราะผมเองก็ มีความเสี่ยงในการทำข่าว
ครับ
ขับรถขับลาอะไรอย่างเงี้ยในบ้างเราก็ตัดสินใจทำแล้วก็เข้ามาเป็นตัวแทน
ก็ ในนามบริษัทนะครับก็ขอยินดีนะครับเพราะว่าอาชีพของเรานั้นเนี่ยก็เป็นอาชีพที่เราทำคุณประโยชน์นะครับให้กับสังคมทำให้สังคมเรานั้นนะได้มีหลักประกันได้มีความมั่นคงเพราะวิถีชีวิตนะทุกคนนะครับก็ต้องการความพื้นฐานก็คือต้องการความเป็นอยู่ที่แน่นอนต้องการความมั่นคงของชีวิตและครอบครัวนะครับซึ่งทางบริษัทเรานั้นนะครับก็จะมีในเรื่องของแบบประกันที่ลูกค้าสามารถเลือกตามความต้องการได้อาทิเช่นนะครับประกันสุขภาพแบบ
ครับ
iHealthy นะครับวงเงินคุ้มครองสูงสุดค่ารักษาพยาบาลก็100 ล้าน
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีตัวในเรื่องของคุ้มครองโรคร้ายแรงนะ70 โรคนะให้ฟรีนะครับเป็นแบบประกัน iShield แล้วก็จะมีแผนในเรื่องของเก็บออมนะเพื่อทุนการศึกษา
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของแผนการลงทุนนะเพื่อสร้างกองทุนมรดกนะครับ
ครับ
ใช้เงินหลักร้อยสร้างเงินหลักล้าน นะครับติดต่อได้ยังไงครับ
ก็ผมบอสเขาใหญ่นะครับก็อยาก ท่านใดจะให้ผมดูแลผมก็มาทำตรงนี้ ก็สามารถติดต่อได้ครับทาง ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์เราก็อยู่ปากช่องครับเป็นศูนย์ของกรุงไทยแอคซ่าปากช่องครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์ที่ของพี่สาวคุณบอสแล้วก็ตัวคุณบอสเองนะครับที่คุณบอสตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจนะครับเพราะว่ามองเห็นคุณค่าและมองเห็นประโยชน์นะครับของการประกันชีวิตนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับอยากมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพื่อจะนำสิ่งดีๆและมีประโยชน์นะครับมีคุณค่านะไปแนะนำให้กับคนที่คุณบอสนะครับรู้จักหรือว่าคนที่รักและเคารพนับถือในเขตพื้นที่อำเภอปากช่องนะก็ขอฝากนะครับ คุณบอสนะครับให้ได้มีโอกาสนะครับดูแลครอบครัวของทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสำหรับนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ